สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกครั้งนะคะ กับณรงค์ซื้อขายรถมือสองอำเภอพุทไธสงนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่ประจำเดือนนะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Isuzu Deca 320 แรงนะคะ เรามาชมภายในกันค่ะ ภายในนะคะสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะกระบะดำใหม่ๆสวยๆนะคะ พร้อมเก็บงานสีให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถมาทดลองขับนะคะ ได้ที่ณรงค์ซื้อขายรถมือสองอำเภอพุทไธสงนะคะ หรือว่าโทร 090-858-8220 นะคะเฮียนะของเรานะคะ ใจดีใจสปอร์ตนะคะ ยินดีบริการให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เราไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีระบบนะคะลากพ่วงนะคะ คันนี้นี่เราเก็บนะคะรายละเอียดสีนะคะใหม่ๆนะคะ ให้ลูกค้าทุกจุดเลยนะคะ คันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ แถมไปให้ลูกค้านะคะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คระบบเบรกเช็คระบบไฟ เช็คจุดรั่วซึมนะคะ เช็คระดับของเหลวนะคะ แถมยังมีบริการของแถมนะคะ มากกว่า 30,000 บาทไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะสามารถเข้ามาชมรถทดลองขับได้ที่ณรงค์ซื้อขายรถมือสองนะคะอำเภอพุทไธสงหรือว่าโทร 090-858-8220 เฮียนะนะคะของเรานะคะ ใจดีใจสปอร์ตนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆ มีรถสวยๆ ให้ลูกค้าได้ชมอีกมากมายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางณรงค์ซื้อขายรถมือสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ